เข่ามันดีขึ้นเนี่ยเดินได้แล้วเนี่ย เดี๋ยววันอังคารต้องไป
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ ไปให้โค้ชดูว่ามันเป็นยังไงจะไป ออกกำลังกาย <laughs> หัวเข่า ว่าเป็นยังไง
วันนี้
เออนั่นไงเขามาแล้วนะ
อ๋อ 1 ชั่วโมงกว่า
หาว่าเขาเถอะ ไปจับเวลาเขาทำไมล่ะ โอ้โห
แม่จะนั่งยังไง
แม่นั่งข้างหลังตัวเองนั่งข้างหน้ากันหยองไป โอ้ขอบคุณนิลี่ เดินเปิดประตู
Hello.
ฮัลโหล
Vad heter dyppe mamma? Dyppe.
ผลัก
Come on.
Mm?
ผลัก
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 ผลัก รู้ใช่ไหมทุกคนประตูมันไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ผมจะผลักน้อง
ผลัก
ผลักน้อง
ดูครับ
Hej. Nej, är det socker? Men låt mig kolla. Nej, det är mobil. Hemma. Men sluta, nu blir jag mobbad. Kolla min mobil. Men
Oh no.
ไม่เคยเห็นครับ
Jag hen.
Gå bakom.
Nej.
แล้วไปทวงเขาทำไมก่อน
Kolla den. แม่ผมบอก ทุกคน ประตูไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันจะผลักน้อง
อืม
ให้ผมเดินคนเดียวกับแม่แล้วก็น้องต้องเดินคนเดียว ใช่ไหม เอา ผมผลักอย่างนี้น้องจับมือของผมแล้วก็น้องผลักผมก็ผมต้องเดินคนเดียว <laughs> det var jättetaskigt.
Smartare än honom det.
เสียดายมาก
เลยไม่ได้เดินกับแม่เลย
Ja.
<laughs> ป่ะเดิน
I work your I'm a singer.
Mm. You what?
ไม่เอาปะ
ทำไม
กินแค่นิดเดียว
ทำให้ครับครับ
อืม ได้อะไรเนี่ย
เอเปิล
ฮะ
เลย
ได้ผักชีสองกำ
ผักชีสองกัน
กำ
กำ
ผักชีสองกำ
You watching? <laughs> You watching?
ไปไปไป
อิ่มทุกคน อิ่ม
นี่ของแม่ครับ เป็นน้ำส้มครับ
อ่ะเดินครับอ่ะหยุดทำไมก่อน
Alltså det var lite så.
ไหนเล็กไก่จ้ะ
Jag behöver liksom. Alltså det är svårt med mig. Jag kanske nästan inte varm. Om jag har hoppat knä, liksom. Om jag hoppar knä då kan jag hoppa knä. Ja, gräshoppare. Och jag inte pratar över tår. Du så mycket.
น้องปวดขาแล้วไปผลักเขา ลืม เสียงตัดหญ้านะทุกคน <laughs> เสียงตัดหญ้า
มื้อเย็นวันนี้ทุกคนกินเมี่ยงปลา
กินอีกแล้วเนาะ
ครับ
กินดีจังอะ
ครับ
เมี่ยงปลาสบะทอด
สปะทอดก็ตอนนี้ทอดสปะ
ฮะ
ตอนนี้ ทอด
ปลา
สปะ
อ่ะ
แล้วก็
แดงจัง
ฮะ
แดง
แล้วก็ต้องใส่แป้งทุกคนให้มันไม่ติดกระทะ
กระทะมันเริ่มติดแล้วเราก็เลยใส่แป้งจริงๆไม่ต้องใส่ทุกคน
ครับ ให้เราใส่หนึ่ง ได้แล้ว น้องก็มา Du kom perfekt i tid för att vara precis Sara. Bror, kommer du ihåg Kurt blir grusomt? Jag skojade bara.
เขาบอกว่าจะเอาหน้าแมทธิวมาทอด
<laughs> ไม่บอก ไม่บอก
อะไรบอกว่าจะเอาหน้าแมทธิวใส่น้ำมัน
ไม่บอก
ทุกคนจะเห็นว่าอันยองทำแบบนี้อย่างนี้
แม่
Jag sa ingenting.
นี่ เขาบอกว่าจะเอาหน้าแม ทธิว
Jag sa, vet du vad han säger, mamma?
ใส่น้ำมัน
Jag säger säkert det gott ut eller fin ut. Han säger nej, det är stygg som din målning. Han säger.
Ingen si.
Han sa det, mamma.
Når?
Nej, inte nå för du kom in.
Når? <laughs> För du kom in, okej, för du kom in, han säger det här till mig också.
Jag vet, jag bara känna. Jag måste vara vald.
Du var roastad din egen målning så här.
Det räcker. Jag kommer ta din kast någonstans. ได้แล้วครับทุกคน
แม่ทำงานอยู่ทางนู้นแม่ได้ยิน
It's bro.
แม่ได้ยิน
Det är inte njong.
ได้ยินแต่เสียงหยองพูด
Jag fordi någon han snakker dritt sånn tyst. Flytta din feta häst. Alltså, jag försöker hitta en sax.
อะไรบอกว่าแมทธิวเป็นหมาอ้วน
Va? Alltså, det räcker.
บอกว่าแมทธิวเป็นหมาอ้วน คือหยังหยอง
นี่เอาอันนี้นี่
Jag vill ha den och den är jättesnygg.
ตรงนี้หยอง
Jag använder sina gamla produkter.
ขอทอเดียวนี่
Ge mig den.
ขอทอเดียวนี่
เออบ่ได้กินดอกเข่ามือเนี่ย
Au!
โอเค
เสร็จแล้วเล็กทอดเสร็จแล้วทุกคน ตัดเป็นคำ น้ำจิ้มอะไรก็เสร็จแล้ว
No. อย่างงี้
วันนี้มีเส้นหมี่นะทุกคน นี่คือเส้นหมี่ที่เราลวก ขนมจีนไม่มี เดี๋ยวให้เล็กตัดเป็นคำก่อนจ้ะ
Det var också.
กินเมี่ยงจ้า ให้อเล็ก ทอดปลา
Nej, ทำไมหกได้ไงยอง
<laughs> หกแล้วเหรอ
Men här såg det också, jag kommer hur ska vi göra?
หกแล้วเหรอ กินเลยค่ะ น้ำจิ้มไม่ได้ชิมอ่ะ เปรี้ยวหรือเปล่าไม่รู้
Mm.
อือหือ
เผ็ดเลย
อืม อืมอเล็กย้อนกินสองสามคำทุกคน
อืม
ก็เป็นสไตล์โย
อืม
Så gott. Alltså fisken var så god. Ja, sen mer manอร่อย
ก็อร่อยครับ
Den var typ godare.
อืม ถ้าตัวเองไม่ชอบอ่ะ
Visst?
ลองกินวันนี้อ่ะ ก็อร่อยดีกินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยครับเส้นหมี่
อืม
Mm. Oh, this is so good, bro.
อือฮึ อืม แซ่บจริง
อืม
ครับ
ไม่ต้องพูดเยอะ เต็มปาก
เต็มปาก
ครับ
อืม
Tvåสี
อืม
วันนี้ทุกคนตกใจเพราะว่า ฝนไม่ได้ตก วันนี้มีแสง
อืมใช่
ตกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
อืม
ตกมาตอนเช้าแล้วไม่ใช่เหรอหรือไงหรือแม่ จำผิด
ทำผิด Du kan inte spela.
อืม
อีพอบอยู่เหรอเด้อจากเพิ่นไปเฮ็ดงานเหรอ
ใช่
ก็กินสามคนทุกคน
กินสามคนเหมือนสี่คนเลยเนาะ
Ja. ปลาทุกคน
ก็ได้อาหารเยอะ ได้อิ่ม
อืม
แอบส่องของแม่อะ
ไม่เบื่อ Och så liksom กรอบๆ
อืม
Det är det som är gott.
อืม
ครับใหญ่เลยบอก
อืม
Alltså vad mycket som spills.
น้อง
Men när jag drog så här så rann det ur den här.
ทำไมไม่ยกจานขึ้น
ยกอันนี้ขึ้น Jag lyfter den här.
มันหกได้ไงน้อง
มันหกเพราะว่าสลัดมีรู แล้วโดนัทของผมไม่มีรู Vet du vad ro är?
เฮ้ย
คุณ แสงมันเยอะแล้ว มันทำให้กล้องแดง ภาพไม่สวย
อืม
อืม
มันความอินลิตเนาะ
No.
แมลงวันเข้ามาได้ไงฮะ
อยู่
มันหาทางออกไม่เจอ อย่านะ ไปที่อื่น
ไปที่อื่น
กินต่างๆ
Jag ser för god ut, det är därför. Mm.
อืม อืม
Många.
อืม
Så vi fel på Mimo. Det var det som var morsomt.
โนดัวแชลมยายเวทวอดูเสีย นั่นสิมดบลลู
Ja då.
เหลือนิดนึงอ่ะผักนะทุกคนสองถาดเหลือแค่นี้ ไม่หมดหรอกค่ะ ต้องเอามาสองถุง เอาดูดิ เดี๋ยวจะจับให้จะได้ใส่
Bror, finns det mer tallrikar?
ใส่ดีๆ
Bror.
Ja, mammas.
เคจะทุกคนพุนเดอพุนเดอซอยพุนซอยกันพี่น้อง นะ เอาไปทิ้งให้หมดเลยละเนี่ย
อันนี้ทิ้งด้วย
อันนี้มันในนี่แล้วเนี่ย
ไม่
ไม่เป็นไรทิ้งไป มันไม่ได้ลูกถุงมันไม่ใหญ่ เอามาอีกถุงนึงไป โอเคทุกคนที่ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้ะเดี๋ยวคอยสิไปล้างถ้วยจ้ะลูกก็เฮ็ดไห้แล้วเครื่องนึงไปพุ่นละ พี่น้องจ้าเดี๋ยวพอกันไหมจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย